ก็ฝากติดตามนะคะ และกด subscribe นะคะ ช่อง Daily New Life นะคะ-TH ด้วยนะคะ กดกันเยอะๆนะ
กรณี เสี่ยลบนะฮะนายวรบห้วยหงทองนะฮะผู้ต้องหาก่อเหตุยิงน้องณภธรกนกเกษมโสพลนะครับหรือว่าน้องเนิร์ดเนี่ยนะฮะ
ใช่
เสียชีวิตนะฮะแถวๆในจังหวัดนครปฐมเนี่ยนะสาเหตุมาจากหึงหวง
ครับผม ครับผม อืม
โอ้เมื่อวานนี้ทางตำรวจภาค 7ตำรวจนครปฐมก็ตามล่าตัวเสี่ยลบกัน
ระดมไล่ล่ากัน
โอ้โหเพราะว่าก่อคดีอุกฉกรรจ์มาก
ใช่
พลิกแผ่นดินล่าเลย
นะฮะ นะครับความคืบหน้าเป็นไงครับพี่แซน
ระดมกำลังมาก
คือเมื่อวานเนี่ยฮะก็มีรายงานข่าวว่า
ครับ
หนีเนี่ยพอก่อเหตุนครปฐมก็หนีเข้าเมืองกาญ
อืม อืม
ไปกบดานก่อนแล้วมีวี่แววว่าจะเผ่นเข้าพม่า
อืม
ใช่
แต่คราวนี้ตำรวจเขาก็ปิดช่องทางทั้งหมดก็เข้าใจว่ายังออกไม่ได้
อืมอืม เมื่อ
กดดันกดดัน
เมื่อวาน
วานนี้ที่สำนักงานตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมนะฮะพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานรองผบตรนะครับลงพื้นที่ร่วมประชุมกับพลตำรวจโทกิติพงษ์เงามุกนะครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
อ่า
7นะครับ
ครับผม
พลตำรวจตรีคำรณบุญเลิศ
ครับ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมแล้วก็ตำรวจที่เกี่ยวข้องเยอะแยะมากมายเลยเพราะว่าเป็นคดีอุกฉกรรจ์ผบตรนี่กำชับมาเลยว่าต้องจับกุมให้ได้นะผบตรพูดเลยนะพี่แซน
อืม ใช่เขาบอกไม่เขาบอกอะไรยังไงก็ไม่ให้ประกันตัวแล้วก็
อ๋อแต่มาบอกว่าเหมือนก็บอกว่าเขา
ต่อรอง
ถ้าเดี๋ยวมอบตัวเนี่ยขอประกันนะยื่นเงื่อนไขอ่ะ
ผู้การนครปฐมเนี่ยยอมรับว่าญาติของไอเสี่ยวลบเนี่ยติดต่อมาขอมอบตัวแต่มีเงื่อนไขว่า
อืม ใช่
ต้องให้ประกันตัว
ใช่
ใช่
ผบ.เบรกเลย
บอก
นะฮะไม่ให้ประกันนะอุกชะกัน
คุณจะมาพูดจาอย่างนี้กับตำรวจไม่ได้หรอก
อืม
มันเป็นผมนะพูดตรงๆเลยไม่ให้หรอก
ใช่
แต่คุณต้องมามอบตัว
มันเป็นหน้าที่ของตำรวจที่ต้องติดตามจับให้ได้อยู่แล้ว
ไม่ แล้วจริงๆแล้วกบที่ว่าจะหลบหนีสุดท้ายตอนเขาบอกเมื่อคืนเนี่ยไปมอบตัวกับท่าน
ผู้บัญชาการ
พลตำรวจตรีคำรณบุญเลิศผู้บังคับการตำรวจ
จังหวัดนครปฐม
ภูธรนครปฐมแล้ว
ก็มีข่าว
เขาบอกมีข่าวไปมอบตัวแล้วตอนนี้คุยกันอยู่กำลังคุยตอนนี้นะแต่ว่าเราเดี๋ยวเราต้องเช็คกับนักข่าวเราอีกที
เดี๋ยวเราตรวจสอบกับนักข่าวของเราเลยนะครับตอนนี้นะนักข่าว
ว่าชัวร์หรือเปล่า อ่า
คุณบดินทร์ชัย
ของเราอยู่ในสายนะครับคุณบดินทร์ชัย
คุณบดีชัย
เกียงไกรชาญนะครับเป็นผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์เดลินิวส์นครปฐม
เฮียกวงเฮียกวงเฮียกวง
แล้วก็เป็น ผู้สื่อข่าวเดลินิวส์ไลฟ์เราด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
สวัสดีครับคุณบดินทร์ชัยครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ดำเนินการทั้งสามท่านครับผม
ครับผมความคืบหน้าของคดีนี้ครับล่าสุดเป็นไงครับ
ล่าสุดก็คือ ขออนุญาตย้อนหลังนิดหนึ่งว่าก่อนหน้านี้ก็คือมีการ หลังหลบหนีไปก็มีการประสานกับทางตำรวจว่าจะขอมอบตัวจะขอประกันตัวด้วยเงื่อนไข 2-3 เรื่อง
ครับ
ครับผม
นะครับไม่อยากให้ทำข่าวนู่นนี่
อืม
สุดท้ายก็คือทาง ท่านผบ.ตร.กับทางท่านเฉลิมเกียรติแล้วก็ทางผู้บัญชาการก็ คุยกันเรียบร้อยเมื่อคืนนี้ท่านผู้การก็ชัดเจนบอกว่า
ครับ
ประกันตัว สามซึ่งเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาสามารถขอได้
อ๋อ
อืม
ไปยื่นที่ศาลเอา
อืม
แต่ให้ได้ไม่ได้นั่นอีกกรณีหนึ่ง
ครับผม
อืม
เนื่องจากว่าต้องพิจารณาจากหลายเหตุผลหลาย เนื่องจากต้องพิจารณามากมาย
ครับ
นะฮะว่าจะอนุญาตได้หรือไม่
อืม
วันนี้ล่าสุดก็คือเมื่อคืนนี้
อืม
ก็คือนักข่าวก็มาเฝ้ากันที่โรงพัก
ครับ
ครับ
ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐมจนแยกย้ายกันก็ประมาณ 5 ทุ่มเที่ยงคืน
ฮะ
ครับ
ปรากฏว่าเขามีการหลังจากนั้นก็มีการแอบเข้าไปมอบตัวกับท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม
อ๋อ
ไปมอบตัวกับท่านคำรณบุญเลิศนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ ชุดสืบสวนถึงเวลานี้เนี่ยชุดสืบสวนก็ได้นำไปขยายผลในเรื่องของอาวุธปืนเรื่องของชนวนเหตุในการที่ไปก่อเหตุในครั้งนี้
อืม
ในเบื้องต้นก็คือคุยกันทราบว่า เหตุ จากการหึงหวงครับ
ครับ สรุปก็คือว่าเมื่อคืนนี้
เนื่องจาก
ยอม
คุณวัลลภ
มอบเมื่อคืน
มอบตัว
เนี่ยมามอบตัวแล้วถูกไหมฮะ
ตอนดึก ถูกต้องครับ
เป็นใครพามาครับหรือว่ามาคนเดียวเขามอบตัวกันที่ไหนยังไงฮะ
มอบตัวเรียบร้อย มอบตัวกันที่ สำนักงานของผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมครับ
อืมสักกลางดึกเนี่ยนะฮะ สอบ
ครับกลางดึกแต่
คุยกันเบื้องต้นเนี่ยนายวัลลภเขาว่าไงครับ
ครับ ผมไม่ได้คุยกับทางเจ้าตัวเขาโดยตรงเบื้องต้นทางตำรวจเขาได้คุยกันก็คือประมาณเหตุว่าเรื่องของความหึงหวงเนื่องจาก
ครับ
อืม
ว่า
อืม
เข้าใจว่าทางผู้ตาย ซึ่งคบหากับ มือปืน
อืม
ครับ
มานาน กว่า9 เดือนแล้วก็เข้าใจว่าผู้ตายเนี่ย แอบไปคบผู้ชายคนใหม่
อืม
ปันใจปันใจ
อืมก็เลยแค้น
ปัจจัย ครับ ครับก็เลยแค้นแล้วก็พยายามติดตามมาหลายครั้งก่อนหน้านี้เนี่ย ก็เคยเปิดไปยิงปืนขึ้นฟ้าทาง หน้าบ้านของผู้ชายคนใหม่นี้ด้วย
อื
ซึ่งแท้จริงแล้วได้คุยกับเพื่อนๆของผู้ตาย
ม ครับ
ว่าผู้ชายคนใหม่เนี่ยแท้จริงแล้วเป็นเพื่อนสนิทของ ผู้ตาย
อ๋อเป็นแค่เพื่อนเท่านั้น
ซึ่ง เป็นแค่เพื่อนเท่านั้น
เข้าใจผิด
ซึ่งหลายๆครั้งเวลาผู้ตายมีปัญหาเนี่ยก็จะไปปรึกษาไปขอคำปรึกษาไปขอความช่วยเหลืออะไรแบบเนี้ยหลายๆครั้ง
อืม ครับ ครับ
จนเข้าใจว่า เป็น มีอะไรเข้าใจว่าผู้ตายเนี่ยปัจจัย
อ๋อ
ล่าสุดคืนที่เกิดเหตุเนี่ยผู้ตายก็ยัง มีปัญหากับมือปืนก็ไปปรึกษากับเขาก็เหมือนกับไปนั่งทานข้าวอะไรด้วยกันแล้ว
อ๋อ
ปรับทุกข์อ่ะ
ก็ ไปนั่งคุยกันที่บ้านเขา
ครับ
ครับ
พี่ปิติชัยครับแล้วตำรวจเขาจะมีการแถลงข่าวอะไรไหมฮะเนี่ย
จนพูด ครับ ยังไม่ชัดเจนว่าจะแถลงข่าวหรือไม่แต่ทราบว่าเวลานี้ท่านเฉลิมเกียรติศรีวรขานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ กำลังเดินทางเข้าพื้นที่จังหวัดนครปฐมครับเพื่อจะมาสอบปากคำมือปืนด้วยตนเอง
อืม
ไปที่ไหนครับที่ภูธรจังหวัดนะฮะ
สำนักงานนี่แหละครับสงสัย
ถูกต้องครับสำนักงานตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมครับ
ก็แสดงว่าตอนนี้ตัวของนายวรบก็น่าจะอยู่ที่นั่น
ใช่
ก็คาดว่าน่าจะอยู่ที่นั่นคาดว่าน่าจะอยู่ที่สำนักงานแต่ตำรวจนักข่าวสื่อมวลชนจำนวนมากมารอก็
เอาละครับ
ไม่มีใครเห็นหน้าเลย
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็ฝากคุณบดินทร์ชัยตามต่อแล้วกันนะครับ
อืมครับ
ครับ
เรื่องนี้
ได้ครับผมได้ครับผม
เอาละครับวันนี้ก็โอเค
ครับ
นะครับขอบคุณ
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับคุณบดินทร์ชัยครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่มันเป็นหลักเบื้องต้นอยู่แล้วที่ผบ.ตร.ท่านบอกว่าท่านเป็นท่านนั้นไม่ให้ประกันคือในชั้นสอบสวนไม่ให้ประกันอยู่แล้วคุณก่อคดีอุกฉกรรจ์ปุ๊บคุณก็หลบหนีเพราะฉะนั้นก็ต้องเวลาทำสำนวนตำรวจก็ต้องคัดค้านการประกันตัวในชั้นศาลนะ
ค้านแล้วคุณก็ไปยื่นที่ศาลเอา
แล้วก็ไปยื่นใช่
ก็ไปประกันตัวที่ศาล
ก็อยู่ที่
ต้องให้ศาลพิจารณาเอา
ให้ศาลพิจารณาเอา
ดุลพินิจของศาลว่าท่านจะให้หรือไม่ให้แต่
อีกที
ใช่
ดูทรงแล้วไม่น่า
เพราะมันอุกฉกรรจ์นะ
อุจกันนะผบ.บอกว่าเจอหน้าจะถามซะหน่อยไปฆ่าทำไมผู้หญิงไปยิงเขาทำไมถามกันง่ายๆอย่างนี้แหละนะ
อุกฉกรรจ์มาก
โอ้ถ้างั้นผบ.เจอใครก็ต้องถามหมดประเทศไทยฆ่ากันเยอะนะ
ถามหมดอะแล้วไม่รู้ถามไอ้อ้วนบางลาไปยังนะที่ฆ่าสองศพนะ
<laughs> อ๋อ
เออ